พี่นนท์บอกว่า
ไม่เอานะอย่าแกล้งเขานะเขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่เกี่ยวนะ อย่าแกล้งเขานะ อย่าแกล้งกูนะเจาะยางแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปเปลี่ยนแล้ว
ไปไหนครับ เดี๋ยวกวาดฟุตบาท
เชี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนึง เดี๋ยวกวาดฟุตบาทด้วยความเกรียน
เจอพวกอันธพาลละ
โอเคไปไอเดนเลย
รถเปิดหมดเลยสี่ประตู
ไอเดนในเซนโลมาไง <laughs> เกี่ยวกันปะ
กูบอกให้ใครไม่หลีกกูชนหมด
แล้วถ้ากูไม่หลีกถ้ากูไม่หลีกอะ มึงตาย
รถกูพังไอ้สัส
<laughs> ใครมายางแตกอะ
เดี๋ยวเลย
โอ้โหหมอตำร้อยอย่าผวนนะ
หมวยตำรวจ
นั่น
หมวยตำรวจหมวยตำรวจ
ปีนปีนเอ้ยกวาดฟุตบาทกวาดฟุตบาท
อ้าวรถบิน
กวาดฟุตบาทอือหือกวาดฟุตบาทกวาดกวาด อือหือสะอาดเลยกวาดฟุตบาทเอ้ยเหลือตัวสองตัวไม่เป็นไร
ว่าง
สองดาวอีกแล้ว
อนุโลมให้ ช่วยความเกรียนในการกวาดฟุตบาทกัน โดโดดีโดเดียวโดเดียวโด
อะไรนะ
ไหนพวกมันว่าไม่มีสักตัวโอ้ ขับรถเล่นเลยกูเฮ้อ อุ้ยโทษพี่ผมมองไม่เห็นผมตาบอด
บอกว่ามึงตาบอดแล้วมึงมาขี่รถทำเหี้ยอะไร
โทษครับผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
อะไรนะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่อะไรอะไร ไม่รู้คุณดู
โอ้ยทำไมทางมันสั้นจัง
นี่คือรหัสน้อง
กวาดฟุตบาท
ปังไอ้เชี่ย
ตูม กวาดฟุตบาท
ไอ้เชี่ย
กวาดฟุตบาทกวาดกวาดให้หมด กวาดให้หมด
วัดเทละ
กวาดฟุตบาทนี่แปลว่าเจ็บหน้าดู
ฮะ
กวาดฟุตบาทนี่เจ็บหน้าดู
เพราะ
ฟุตบาท ถุย โอ้ยเล่นเองแก้เองติงตองใช่ไหมกู เอ้ยวันว่างๆในวันว่างๆไอเดนในเซโลถุย
เสียรู้ไม่พังอ่ะพี่อะ ทำยังไง
กูรัก
คือเด็กเกียน เกียนสุธานโลก
ไม่มีมอไซค์กูเอาสักคันเลย เอ้ยนี่นะ ปีดด่าพ่อทีนึง
เชี่ยอะไรยิงกู
เฮ้ยใบเรือปู
ตะปูเรือใบ
ตะไบเรือปูไอสัตว์
ใบอะไรนะ
ตะไบเรือปูตะปูเรือใบ
ใบเรือปู
เฮ้ยโทษโทษเพื่อนป้องเดี๋ยวมาป้อง
กวาดฟุตบาท
ป้อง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 มา
อือหือ กวาดฟุตบาท
ป้อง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 
ตะไบรูเรือ
ใครยิงใครขับใครชนรถกูอีกแล้ว
ขับ
เชี่ย ยิงตำรวจอยู่ไอ้สัสรถกู
ขับ ไว้อายรถ3 วิ
ไว้อะไรให้กับรถกู
<laughs> 3 วิ
เด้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 
<laughs> เฮ้ยตำหมดตำร้อยถอย
หมวยตำรวจ
ขวดตำร้อย
หมวยตำรวจหมวยตำรวจ
ควายตำร้อยควายตำรวยไม่ใช่บอกวะ เอ้ยชนแม่งกวาดฟุตบาท
ชนพ่อแม่มึงเลย
กวาดฟุตบาทงาน
นี่คือลุงช่อมหาการครับ
อุ้ย
ฮะ
กำ
ลูกเฮียมา อะไรนะ
สตันแป๊บ
จบสิงหาที่พี่นนท์
ช่างมัน บีมมาแข่งกันรถใครถึกกว่า มา
โอ้เจอรถเจอของดีว่ะ
อะไรรถมอไซค์
นู่น
มาบีมแข่งกันรถใครถึกกว่า
รถหมอยตำรวจ
มาบีมมาเจอกับไอเดนหน่อยมา
แก แต่งรถก่อนแต่งรถก่อน ช่างไงยิงกูช่างยิงพ่องไป
นี่ก็ได้
กระสุนหมด reload แป๊บ
ออกแล้วก็เข้ามา
แต่งไม่ได้คันนั้น
ไปแต่งที่บ้านเด้อ
บีมออกมาดิเร็วๆแข่งกัน
พี่นนท์เข้ามาก่อนเลยให้ดาวหายก่อน
ก็ได้วะ
ลองออกแล้วเข้ามาดู ไอ้เชี่ย เอา
ว่ารถซ่อมให้เองกูยังไม่ทันซ่อมอะไรเลย
โอ้ยชวนที่อะไร
ซ่อมให้เองแล้วตัดกวาดไม่ได้ด้วยนะไอสัตว์
บีบแปรกดอะไรวะ
F เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนรถแป๊บ
ไปนนท์หนีไปบ้าน
หน้าปากซอย
โอ้
บ้านกูอยู่หน้าปากซอยน้องอยู่คนละทางบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้นั่นเล่น
หาเรื่องเล่นนะ
แล้วเล่นได้ตลอดงานเว้ย
อะไร
นี่
อย่ากลัวรถมันระเบิดรถมึงนะ
เออพี่เข้าไปแต่งข้างในเอา
เก็บที่เดียวสองคนสองคันเลยวะ
มึงลงไปก่อนดิบีม
แล้วเด้
ไอได้ลงจากรถแล้วนะครับโอ้โหเดินมาแบบเมฟเมฟ
แล้วพี่เขาก็จะยึดรถพี่
และกูจะหา ทำอะไรพวกมึงวะ
นี่คือรหัสเหี้ยๆกูต้อง
ตูม ความ
กัน
ความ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 
อย่าแกล้งเดียว
ไอ้เหี้ยใส่ไม่ความวะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไปละ
ไปซิ่งกว่า
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เกิด เดี๋ยวหมั่นไส้
ว้าวว้าวว้าว เฉียดชนเสาเว้ย
ถึงไหมวะ
ปุ้งไม่ชนเสาโอ้
โอ้ยเหี้ยติดบ้าน
ยลูกเสาว่ะ
บีมขับมาหาพี่นนท์หน่อยดิ ขับมาหาพี่หน่อย
ปุ้งโอ้ยคว่ำว่ะ
บีมขับมาหาพี่นนท์หน่อยดิ <laughs>
แล้วความ เชี่ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
เขาไปทำให้โดนได้เลยบูม ยางแตก
เออไอสัตว์รถชน
อะไร คนล็อกต้องขับยางแตกว้าวโอ้ย
แสบแก้วหูชิบหาย
เถอะว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนวะ
ไตขอบว่ะ
มึงจะไต่ฟุตบาทเหรอ
งูดิบโอ้ยดิบโผล่เหรอ เดี๋ยวซ่อมรถก่อน
ซ่อมไปดิ
วัน พี่โดนแข่งรถเครื่องกันไหม
พี่ไม่มีรถเครื่องเบอร์
หาย
โชลีละอันเนีย
โอ้ โห
โดนโดนเอ้ย รอดรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
โพง
เบาเบาแสบแก้วหู
ว้าย
โตไอ้เหี้ยรถเฮ้ยเฮ้ยรถไอ้เหี้ยรถบินไอ้เหี้ยโอ้โห เกลียนใช่รถไอ้เหี้ยบีม บีมรถพี่บอกได้คำเดียวว่ารถมึงเกรียนมาก
สัตว์แล้วมากดอี
เอียงคอแบบนารูมิดคุง
ไซเบอร์ไซเบอ
เกี่ยวกับนารูมิดไหมวะ
ร์
โอ้ยทำไมกระเป๋ากูเถื่อนจังวะ
เออขอเล่นคอมหน่อย
เฮ้ยเพื่อนวันนี้ต่อยทีนึง ด้วยรักและ fuck
กูรอ
you
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ fuck you เห็นพี่บอกว่าเพศสัมพันธ์ถุย เอา ตูดไปกิน เหม็นไหมเพื่อน
หากูให้เจอดิ แฟตรอดอก
แปดควยด้า
แฟดเขาไม่ได้ฟอร์โรด้า
เฮ้ยตำรวจมาทำหาพ่อเหรอพ่อ เฮ้ยตำรวจยืมรถหน่อยได้ไหมครับไม่ไหมครับขอบคุณครับ
เออ แม่งไกลกว่าเดิม บีมขับขึ้นสะพานมาดิ
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
มันมีทางขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปังตายโอ้ยหัวติด
ไฟเฮ้ยเบาๆหน่อยดิพี่แสบแก้วหูแล้ว
สะพานรถไฟอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มอไซค์เดี๋ยว เดี๋ยวข้าขอ มอไซค์คันโปรดเออได้แล้วเยี่ยมเยดโดเอซีโอถือปืน
อะอะไรนะ
ไปแล้วไปแล้วกูเอา
อะไรนะ
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
อะไรนะเยโดไอเยโนอะไรนะ
เขาไม่แต่เยดโดเอซีโอถือปืนนี่ควาย
ได้ยินว่าเยโดไอเชโน
เชี่ยอะไรยิงล้อกูเนี่ย
ถือปืน
พี่อ้นใช้คอปเตอร์ดิ
ไม่สอยเว้ยแต่งรถอยู่
ไอ้
กลับมาโซเฟนี่เนาะเธอไปสู้มัน
ทำให้ล้อเป็นหนามได้ไหมอะ
เออมึง
อยากเห็น
บีมก็เอารถไปแต่งแล้วคันนั้น
รับรองได้ถึงแก้ว
วู้เอ้ยเบเบดิบดิบดิบ
เดี๋ยว ลองแต่งรถโอเคแต่งเสร็จแล้วเมื่อกี้ตัดออกเออ นี่อัดถ่ายมากี่นาทีแล้วเหี้ยแม่งกูว่าเกิน15 นาทีแล้ว